เอาแล้วมาแล้ว Door floor two Door ชั้นสองนั่นเอง อยู่ไว้ชั้นล่างหรือเปล่า ซึ่งในที่สุดการรอคอยที่อันยาวนานก็กลับมาสักทีกับเกมนี้ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าโคตรตื่นเต้น ซึ่งการอัปเดตนี้อัปเดตในวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ในเวลาประเทศไทยนะ จริงๆเขาอัปเดตในวันที่ สามสิบ นะ ถ้าเป็นเมืองนอก อื้อหือ โอ้ยดูความคึกคักนี่เลยครับคุณผู้ชม ไหนดูซิขอสำรวจ map ซะก่อน อ่า ข้างนอกนี้ออกมาได้ โอเค ตรงนู้นก็จะเป็น อ่า เป็น back door นะครับ ประตูหลัง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิม แต่รู้สึกว่าที่มันกว้างๆอะไม่รู้ไงไม่แน่ใจ โอ้ย เอาเรื่องนะเว้ย แล้วข้างล่างนี้คือยังไง ข้างล่างนี้มีอัปเดตไหม ไม่มีฮะ มีแต่กล่อง เพราะฉะนั้นเราลองเข้าไปเล่นเลยดีกว่าวะ ค่อนข้างคาดหวังมากกับ การอัปเดตครั้งนี้ เพราะมันจะทำให้เกมนั้นกลับมาได้เล่นเหมือนเดิม หวังว่าถ้าผมเล่นจบแล้วหรือยังไงก็ขอให้มีการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ เกมเด้อ มาแล้ววะ มีไฟฉาย มีอะไรแต่เราไม่ซื้อฮะ เรามาดูดีกว่า ความน่าคิดถึง The Hotel เขาเปลี่ยนตัวหนังสือใหม่นะตรงนี้ มาลำลึก ภาพจำเก่าๆดีกว่า เกมที่ผมเล่น แล้วทำไมตัวกูเป็นสีนี้ I love door ใช่ครับเพราะผมผ่านหรือเปล่าวะ <laughs> ผมผ่านอันนั้นเปล่าวะ ไม่ดีทำไมผมตัวผมเป็นสีเหลืองผมไม่เข้าใจ ใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์หน่อยนะฮะ ผมไปเล่นอะไร ผมไปเล่นไอแมปนั้นอะบอกเลยว่าคลิปนี้ขอยาวๆ มันจัดให้คุณผู้ชมหมดแล้วว่า เราเริ่มด้วยความคิดถึง ผมเล่นคนเดียว ผมรู้สึกอ้างว้าง ผมต้องพูดเยอะๆแล้วประตูนี้เปิดได้ ไม่หลอกกูตุ๋ยตูดนะ เขาเพิ่มห้องมาว่ะ ให้กูฟาร์มเหรอ <laughs> ให้กูฟาร์มเหรอ มันมีของเหรอ อุ๊ย ลืมลืมลืม ไม่ได้เล่นนานจริง อันนี้ลืมจริงนะเว้ย อยากรำลึกภาพเก่าๆ จะเจอแจ็คหรือเปล่า แจ็คประตู สองพันน่ะ ไอ้ไม่ใช่โอกาสเจอ สองพันน่ะ จะเจอหรือเปล่า ไม่มา เอ้ย เราสามารถ drop ของได้แล้วว่ะ ขอบคุณมากครับ อุ้ย แล้วอีกประตูหนึ่งมันเป็นประตูอะไรอ่ะ เมาส์ผมเลื่อนช้าว่ะ เป็นแล้ววะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าประตูหนึ่งคือคือยังไงเกาะ ประตูพังไหม ประตูไม่พังฮะ แต่มีหีบสมบัติ เพราะฉะนั้นเก็บเลย ไม่กลัวไม่กลัว แม่พี่รัชเรายังเฮ้ย มาแล้วเหรอ แต่เมื่อกี้มีเสียงนะคุณผู้ชม ผู้ชม มันมีเสียงนะเว้ย ถ้าคุณกลับไปรีฟัง นี่ไง มาแล้วชัวร์ เข้าเลยครับ เผื่อเจอแจ็คพอต เผื่อเจอแจ็คพอตไอ้แจ็คโผล่มากูกรีดอะผมไม่รู้ว่าคนดูผมหายไปหมดหรือยังนะแต่ก็ช่วยๆกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครที่ยังไม่กด subscribe ก็อย่าลืมกดให้ผมด้วยนะครับเพื่อคลิปมันจะได้ขึ้น feed ผมว่าช่วงนี้เนี่ยช่วงนี้แหละคนดูช่องนี้เพราะอะไร เพราะดาว <laughs> รบกวนอีกครั้งนะครับหากคุณผู้ชมยังไม่กดไลค์กดเดี๋ยวนี้ <laughs> กดเดี๋ยวนี้แม่เขาเอา ทางเดินแบบนี้มาล่อเราแล้วขอบคุณมากแหม พี่ปรับเปลี่ยนได้ดีขึ้นนะเนี่ยพี่ต้องฟังเสียงประชาชนดีจริงไหม แล้วมันมีเสียงตริ้งด้วยนะดีจริงๆเลยว่ะนอยอย่างหนึ่งก็คือ skin กูจะเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวต้องไปหาที่เปลี่ยน skin ละตอนนี้มันยังไม่มีผีแบบผีตุ้งแช่ ใช่ปะ เดี๋ยวกูว่ามันต้องมีไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ฟันขาวนะ ไอ้ฟันขาวนี่มันไม่ใช่นะอันนั้นยังบอกอันนั้นยังมีบอกให้รู้แต่ว่า มีลางสังหรณ์ว่าอนาคตอาจจะมีผีที่มันแบบว่าจู่ๆไม่ยืนมองเราก็เป็นไปได้วะรอบที่ยาวนานเราได้กลับมาพบกันใหม่ แล้วตัวกูได้ไปเป็นอย่างนั้น <laughs> ตัวกูมีผมด้วยเหรอ เกมมึงทำเพื่ออะไรวะเล่นไม่ยากไม่ง่ายก็เรามัน pro player ดอนะ ทำไงได้อุ้ยคิดถึงจังเลยมีรูป <laughs> รู้สึกตื่นเต้นรู้สึกตื่นเต้นเออมันอัปเดตนี่กูพูดกี่รอบแล้วเนี่ยกดไลค์คลิปยัง เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะ เฮ้ยทำไมต้องทำเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ มันคืออะไรวะคุณผู้ชมมันคืออะไรวะคือจะมีคนตามมาซี่ตูดกูเหรอเราทำเพื่ออะไรเมื่อกี้จริงๆเราจะไปเลยก็ได้นะ เฮ้ย อันนี้งงว่ะใครรู้คอมเมนต์ให้หน่อยนะ เฮ้ยมีนาฬิกา The fuck มีนาฬิกาว่ะเอาทำอะไรอ่ะหลอกล่อแน่เลยว่ะใช่ป่ะพี่เอาเอาเอา เออไหนกูลองดิ วาง ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนาฬิกาเอ๋ยจงปลุก กู ตึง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  โอเคหลอกไว้หลอก SUFFRICKER ขอบคุณครับ ว่าไงเจฟ อืมเฮ้ยเดี๋ยวนี้มี skin หนวดแล้วเหรอตอนแรกนี่มาโง่ๆเลยนะ เฮ้ยบ๊อบกูยังคุยได้เหมือนเดิมมันเนี่ย เอาแม่งไงไม่ได้เหมือนเดิมอีก โอ้ย ดูดีว่ะ อึ๊บ เย้ย น้ำประเชง เอาเอาเอาหลบไงอะ โอ้โหคุณผู้ชมจบ กัน <laughs> อุ๊ย อ๋อตายแล้วเป็นอย่างนี้แล้วเหรอ Hello you Guiding Light เป็นอย่างนี้โอเค คือ มี Seek แล้วไอ้เจ้าลัชก็ยังมาได้อันนี้เพิ่งรู้ครับอันนี้จริงๆนี้ประมาทประมาทจะจัด มี Seek แล้วลัชยังมาได้เอามา มาพี่มาไอ้เหี้ยแล้วทางมืดด้วย โอเค ก็คือ เดี๋ยวนี้ เอา what the fuck เอาเอาเอาใจเย็นเด้อพี่เอ้ยมึงมาครบตัวเลยเลยมึงขาดแอมบูเลนนะกันอะ โอ้ยยาโอ้ยโอ้ยโอ้ยตามตามหลอกล้อนตูดกูเฮ้ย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 ห้องที่ไม่คุ้นเคยทำไมเป็นห้องอาหารวะแต่มันต้องเป็นห้องอาหารวะโอ้โหเปิดมามึงก็มืดเลยมึงเล่น hardcore อย่างนี้เลยเหรอเมื่อกี้ห้องไหนละเอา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 มึงไฟตกอย่างงี้มึงหมายความว่าไง เอา เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยมาหมดเลยวะ แล้วคือเวลากูจะซ่อนกูต้องมาซ่อนตรงนี้แล้วเหรอคุณพระเจ้า โอ้ my god โอ้ยมันดูดีขึ้นเยอะเลยวะสวนกันได้เด็กเด้ ว่าแต่มีอะไรให้เผือกไหมครับพี่ไหนขอดูหน่อยนี่ใครมีตาด้วยไม่มีใครเดินมาเรียกกูนะว่าแต่ทำไมเป็นบีตู้ <laughs> หลบอะไรเนาะ ไม่มี mini boss ตรงนี้หรอกเนาะเท่าที่เคยเล่นมาแล้วเนี่ยมันก็ ไม่น่ามีอะไรหรอกครับน่าจะไปได้แบบชิวๆสบายๆ โอ้มันต้องจุดไอ้เหี้ยเอ้ยกูเพิ่งรู้ <laughs> มันต้องจุดก่อนไอ้เวนไม่มีวะ ไม่มีก็เหี้ยละไอ้สัสเทียนกูดับเตียงกูพังกูไม่ใช้แล้ว ไม่มาแล้วเนาะ อย่ามาเถอะลอยแล้ว finish โอเคแล้วตรงนี้มีอะไรเซอร์ไพรส์กูไหม <laughs> หรือเหมือนเดิมถ้าเหมือนเดิมก็ใจโล่งหน่อยนะ <laughs> อ่าเร็วๆเถอะพี่กูไปไหนได้เนี่ยมึงอย่าบั๊กใส่กูนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ไม่นะ กูต้องหลบแล้วเนี่ยโอ้ my god กดเล่นเลยไม่ได้เดี๋ยวมานี่ไง เอ้าเหี้ยเล่นได้ก็ไม่บอกกูไอ้สัตว์ เอาเหี้ยเกมค้างเหรอเกมเกมเป็นไรอ่ะ โอ้ยเฮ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 ้ย มาแล้วว่าคุณผู้ชม มันมี bandage pack แล้วก็ build light เป็นไฟฉายขนาดใหญ่ แล้วก็ไฟฉายแบบติดธรรมดา เราขอไม่ซื้อดีกว่า แต่ที่ผมอยากจะบอกก็คือ ตอนนี้เรากำลังตกลิฟต์นะเว้ย ไอ้ไอ้เจ้า Figure มาเด้ แต่แต่นะ กูกดเข้าห้องนานมาก อุ้ย เหมือง เดอะเหมือง มันชั้นสองตรงไหนวะเนี่ย เอาแล้ววะ โอ้ my god มีของให้ ขออนุญาต ลิ้มรสการเปิดเพลง ตรงนี้ลงไปตายไม่ได้ <laughs> นี่ไง ไอสิ่งที่ผมบอกว่ามันเนี่ย เปิดได้ เห็นไหม มันก็มีของข้างใน แต่ไอตรงนี้เนี่ย ขาดฟิวครับ อ๋อ อันนี้เปิดได้ โอเค นึกว่าจะเป็นที่ซ่อน ขออนุญาตสำรวจแมป ใช้เวลาไปกับ มีน้ำว่ะโอ้ย เกมแรงดันหรือเปล่า มีน้ำว่ะ เฮ้ย ตรงนี้ ตู้หลบแบบเหล็ก แต่ว่าแอนิเมชันยังไม่ค่อย smooth สักเท่าไหร่ โอเค เจอละ แหม พี่ก็ให้ผมเก็บสักไกลเชียพี่กลัวผมเล่นไม่จบ หรือเล่นผ่านเลย โอเค มีเสียงกรี๊ดที่ไม่ใช่กูกรี๊ดแล้วหนึ่ง เอ้า ขาดอีกอันหนึ่ง what the fuck นี่กูหาตรงไหนเหรอบี้ อ๋อนี่เหรอ โอเค คนอื่นเขาพากัน เล่นจนจนจะจบแล้วใช่ไหม ตอนนี้กูว่าต้องมีคนลงคลิปประมาณสัก สี่พันห้าร้อยยี่สิบห้า คน เราเริ่มทำการเปิดเกมเรียบร้อย ซึ่งการตาย ห้ารอบขึ้นไปน่าจะเป็นบทเรียนสำหรับเราซึ่งผมไม่คิดหรอกว่าผมจะผ่านรอบแรก เอาละเปิด ดูซิว่ามีอะไรรอเราอยู่ เฮ้ย ประตูที่หนึ่งร้อยหนึ่ง เปิดช้าด้วย สงสัยน่าจะเป็นเพราะมันกระตุกนี่แหละ อ่ะสามารถเลือกได้ว่า เฮ้ย ไปทางไหน แต่นะ ไปทางนี้ตกโอ้เลื่อนกลับได้ เลื่อนกลับได้ แต่ว่าต้องสลับมาทางนี้ครับ เพราะว่า ไม้มันกลั้น ไปเลย สวย เปลี่ยนจากโต๊ะโง่ๆกับเป็นเกะก็โอเคครับพี่ แล้วผมได้เลยเนี่ย เหมือนผมจะหลงด้วยเหรอ ผมต้องมีสติ๊กอันนี้ด้วยเหรอ เสียงแล้ววะ เฮียมีที่หลบไหม ตามล่าหาฟิวไอ้เหี้ยนี่มันเกมเด็บเด็บดม <laughs> นี่มันเกมดบดนนะผู้ชมฮะ ตามล่าหาฟิวเพื่อปั่นไฟ แล้วมี ทางขึ้นโอ้กูต้องไป cutscene อ๋อ กูขึ้นมาทำอะไรเออนั่นดิ ลง มีขึ้นบันไดด้วยนะก็คือทำแอนิเมชันมาให้แล้วจะได้ไม่ต้องไถหน้าขึ้นไปงั้นเยี่ยมยอด ทำให้กูเสียเวลามากกว่าเดิม เป็นความคิดที่ดีจริง อย่าเพิ่ง ใครไปบักฟันเหลืองมันยังอยู่เลยไม่ใช่ฟันขาวโอ้ชิตบร แล้วมันต้องการกี่อันอะ ตรงนี้มีให้มุดบร อุ้ยมันมีจริงๆด้วยตรงนี้เปิดไม่ได้ว่ะมีเถาวัลย์ เงียบอยู่กูต้องทำอะไรเนี่ย อ๋ออยู่บนนี้โอเคครบแล้ว เอาแม่งอยู่ห้องเดียวหมดเลยดีกว่าแม่งเอ้ยโทษโทษโทษลืมดูครับขอโทษครับพี่ผมก็ปีนกันมันเลยฮะ แล้วข้างล่างเนี่ยมันคือยังไงเดี๋ยวขอดูหน่อยสิมันต้องใช้อะไรตัดหรือใช้อะไรเผาหรือเปล่า ไม่ได้วะกูว่าต้องใช้แบบที่ตัดแน่ๆเลยว่ะแต่มันไม่มีไงวังเวงสุดๆยังไม่เจอรัดนะ กูยังไม่ปั่นไฟยังไม่ปั่นไฟ มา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  โอ้โหประตูแต่ละโรงนี่มึงกว่าจะเข้าได้เฮียกูแทบร้อง ไอ้เฮียนี่มึงก็ขยันมาเหลือเกิน เฮ้ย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  ลัช โอเค ลัชมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮียอะไรวะเฮียอะไรวะไอ้สัตว์เฮียอะไรวะ เสียงแม่งตึมๆแป๊บนึงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้เฮียอายไอ้สัตว์ อายบ่แม่นคน ซัว เอาเอาเอาเฮียหมด หมดจริงเอาเฮ้ย เอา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  just playing แล้วกูต้องทำไงอ่ะ ชิบหายเลยมันหายตัวไอ้สัส มีเสียงด้วยคิโมจิมันอยู่ข้างบนนี้โอ้ตายห่าแล้วกูต้องดูข้างบนละเอาเอาเอาแม่งมาอีกละ เฮ้ยลัดมาข้างหน้า Jesus Christ อ๋อคือมันจองตู้ไม่ได้แล้วเข้าตู้เข้าออกไอ้เหี้ยมันอยู่แถวนี้แหละ แถวไหนวะ มึงเดินตามกูปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลอนจริงอะไรจริง ทางมันก็เยอะดีนะพี่เนาะ ขอบคุณมากกูรู้สึกมันเริ่มเริ่มมีประโยชน์แล้วขออนุญาต สิ่งตัวอะไรมันร้องวะ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะไล่หลังมานะแต่จริงๆไม่ใช่นะไม่ใช่เลยนะ sound effect แน่เลยว่ะข้างบนนี้คืออะไรไม่รู้ ลงเหมือนเดิมแต่แต่แต่ไอตัวนั้นมันอยู่ข้างบนนะฮะเราต้อง ระวัง เราอย่าอย่าหลอน มันเล่นกับความลกเราอะไอเหมืองพวกนี้ โอ้กูไปดีกว่า มันไม่ได้น่าอยู่อย่างที่คิด The fuck เฮ้ยเฮ้ย เอาเอาเอาเฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้ว เอามันมาอีกแล้วเหรอ เอาเฮียมันมี โอ้หลบก่อนเลย ไม่รู้ว่าตรงนี้จะรอดไปแต่ก็หลบกันเลยไอ้เฮียเอ้ยมันมาตลอดเลยแล้วกูจะเห็นทางไหมเนี่ยเสียงแม่งเซอร์จัดอะกูบอกแค่นี้แหละ อะไรอ่ะ I don't believe my eye ฉันไม่เชื่อสายตาเลยคือเราห้ามเหยียบไอ้ตะปูตะป่ำนี่เหรอ <laughs> มันมาจริง มันมาจริงกูกดก่อนเดี๋ยวกูโดนแดกอ๋อตรงนี้เป็นที่ save ไอ้สัตว์ปาไปก่อนเลยตรงนู้นแล้วมันอยู่ไหนวะ มันอยู่ข้างล่างแล้วกูต้องลงไปเล่นกับมันไหม <laughs> คือประเด็น กูต้องลงไปเล่นกับมันไหม ไปเลย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงอย่ามาสปินไล่ลาวนะแล้วคือนี่เป็นเหตุผลที่ว่ามันยังอยู่แล้วกูต้องอยู่กับมันไหม <laughs> กูจะรอดไปให้มันแดกหรือเปล่า สิบสี่ อย่ามาจิจ๊ะโอเคประตูหลอกใช้ไม่ได้หรอกอย่าเอาประตูหลอกมาทำอย่างนี้กับพี่ มันดู What the fuck The fuck bro ไอ้มึงเอากูอีกแล้ว fuck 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 โอเค bro โอเคมีของโอ้ยมึงเล่นให้หมดเลยเนาะมึงมาให้หมดเลยเนาะโอ้ผีไม่รู้กี่ตัวแต่ก็มาหมดชิด แล้วผมต้องอยู่กับมันแล้วมันจะมีตัวอื่นแทรกไหมไม่รู้ฮะเอาเฮียกูต้อง กูต้องดัน ไป เฮ้ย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 ปิดทางปิดทาง มันไม่ได้ดำน้ำไอ้เหี้ย มันมันมาทางตรง มันมาทางตรง มึงไอ้กูอาแบบพ่อมึงอ่ะ โอ้ยโอ้ยเกือบแตกไอ้เหี้ยเกือบแตกกูบอกเลยเกือบแตกเมื่อกี้เลขอะไรวะสิบเจ็ดหรือสิบแปดวะ โอเคสิบเจ็ด เฮ้ย เฮ้ย The fuck เสียงนี้อีกแล้ว มึงอีกแล้ว <laughs> มึงอีกแล้ว <laughs> กูได้ยินเสียงนะไอเวนหรือกูต้องก้มต่ำมันถึงไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ย นี่เลยกูก้มต่ำ อุ้ยเหี้ยอะไรวะ เหี้ย เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยแม่งวาร์ปได้ เย็ดแว่วาร์ปเป็น pattern นะคุณผู้ชม ไม่เท่าไหร่ อย่าห้าใส่กู ไม่บอกด้วยว่าตัวอะไรโอ้ย First time is real ไฟไหม้ครับไฟไหม้ตรงนี้ ตรงนี้ไฟไหม้ขอย้ำตรงนี้ไฟไหม้ครับ ยิ่งอยู่นานเรายิ่งไม่ดีใช่ปะ ไม่มีดีละโชคดีไป เอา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 ไฟแตกเอาเหี้ยโอ้ย เอายี่สิบสองโบรผมก็นึกว่าจะเป็นห้องแบบต้องใช้ของมีย้ายกูดีเลยวะ Fuck man หลบ Oh shit is real coming is real Oh man Oh man man อย่าพึ่ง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  เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะ โอ้ shit โอ้ คุณมึง คุณมึงอย่า โอ้ยมันมันรู้อ่ะมันรู้มันรู้ยินดีต้อนรับสู่โรงแรมแล้วคุณก็ทำมาสำเร็จขอบคุณที่ขอบคุณที่มาได้ไกลนะครับ ตามแล้วนะนี่คือการเล่นครั้งแรกเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าน่าจะเสียวๆในคลิปต่อไปแน่นอนหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้เรามา prologue มาดูว่ามันเป็นยังไงก็ตามที่คุณเห็นว่ามันเล่นยากขึ้นอย่างแน่นอนแล้วก็ผมว่ามันเริ่มมีความน่าสนใจนะฮะแล้วก็มีแบบอะไรใหม่ๆหลังจากที่ลองเล่นแบบ Hotel ไปแล้วก็มา The Mine ผมรู้สึกว่า The Mine เนี่ยมันเหมือนคูณสองจากเอาตัวที่แล้วนะแล้วก็มาเพิ่มผีตัวใหม่ขึ้นมาซึ่ง ราชเนี่ยก็สามารถมาข้างหน้าได้แล้ว แล้วก็ไอเฮียนี้ก็โดนเดินป้วนเปี้ยนได้ดีมากขึ้น แต่ที่กูอยากรู้คือทำไม skin กูไม่เปลี่ยน